สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม Cookie Run OvenBreak นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ก็ เมื่อตอนบ่ายสองประมาณบ่ายสองที่ผ่านมาเกม Cookie Run OvenBreak ได้มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่ออัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ สิ่งที่ถามว่ามีอะไรใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูรายละเอียดแรกก่อนเลยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือปรับสมดุลนะครับ map ของแชมเปี้ยนลีกนะครับ มีการปรับ map ในแชมเปี้ยนลีกเล็กน้อยนะครับ โดยคาดว่าทุกๆ 2 อาทิตย์ map ในแชมเปี้ยนลีกจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพื่อเพิ่มประสบการณ์ที่สนุกนะครับ อันนี้ใครที่เล่นแชมเปี้ยนลีกก็ลองไปดูเนาะ เพราะว่าผมยังไม่ถึงแชมเปี้ยนลีกไงนะครับ กองเชียร์คุกกี้นี่ครับ มีระบบใหม่เข้ามานะครับสำหรับ Cookie Run OvenBreak นะครับเพิ่งเข้ามาเวอร์ชันนี้เลยเป็นระบบใหม่นะครับ รวบรวมเหล่าคุกกี้และเพชรมาสร้างกองเชียร์เพื่อใช้เป็นความสามารถพิเศษนะครับ ในการเพิ่มคะแนนและพลังงานนะครับ โดยความสามารถของกองเชียร์คุกกี้จะเพิ่มขึ้นเมื่ออัปเกรดคุกกี้หรือเพชรนะครับ สามารถตรวจสอบกองเชียร์คุกกี้ได้ในหน้าต่างเลือกคุกกี้โดยกดปุ่มที่อยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับ ข้อ 3 นะครับ บันทึกโบนัสคู่ผสมนะครับ ก็คือเพิ่มฟังก์ชัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เข้า OvenBreak นะครับ เพิ่มฟังก์ชันในการบันทึกโบนัสคู่ผสมที่ต้องการใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ หรือจุดประสงค์ต่างๆ ผู้เล่นสามารถบันทึกโบนัสคู่ผสมได้มากสุด 7 รายการ ซึ่งขอบอกว่าระบบนี้คล้ายๆภาคเก่าเลยนะ ซึ่งภาคเก่า Cookie Run ที่เราเล่นอ่ะ มันก็สามารถบันทึก คู่ผสมได้เหมือนกันนะ เหมือนเซิร์ฟเหมือนภาคเก่าที่เราเล่นเลยอะแต่ พอมาเข้าใน OvenBreak ก็ดีนะ คือทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบไปเลือกคุกกี้อ่ะ คือให้เราบันทึกคู่ผสมแค่นี้จบนะครับ เราจะได้ไม่ต้องนั้นให้เสียเวลานะครับ ข้อ 4 นะครับ mission ประจำวันนะครับ อันนี้ก็ทำ mission ให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลนะครับ ผู้เล่นสามารถตรวจสอบ mission ประจำวันได้ โดยกดเข้าไปที่ปุ่ม mission ในแถบด้านล่างของหน้าหลัก หากทำ mission ทั้ง 6 สำเร็จ จะได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มเป็นคริสตัลจำนวน 100 อันนะครับ mission ประจำวันจะ reset ทุกวันเวลาเที่ยงคืนนะครับ ตามเวลา ประเทศเกาหลีนะครับ ก็คือ GMT +9 มันเป็นเขตเวลาของประเทศเกาหลีนะ เพราะฉะนั้นถ้าตามเวลาประเทศไทยก็น่าจะประมาณ 4 ทุ่มครับ ก็จะ reset ทุกวันตอน 4 ทุ่มนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะ เพราะว่าเขตเวลาของประเทศไทยจะเป็น GMT +7 นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ กิจกรรมเช็คชื่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นระบบใหม่ด้วยนะครับ รับของรางวัลประจำวันเมื่อล็อกอินเข้าเกมนะครับหากผู้เล่นล็อกอินเข้าเกมตลอดช่วงกิจกรรมที่เป็น 11 วัน ผู้เล่นมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลชิ้นพิเศษในวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับ สามารถรับของรางวัลประจำวันของแต่ละวันได้ตั้งแต่ เวลาเที่ยงคืนก็คือเวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ กระดานเช็คชื่อจะรีเซ็ตทุกๆ 14 วันนะครับ ผู้เล่นสามารถตรวจสอบกระดานเช็คชื่อของตัวเองได้โดยเข้าไปที่แถบด้านซ้ายมือในหน้าแรกของเกมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ อันนี้ก็เป็นภารกิจ mission นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ สามารถเข้าไปทำกันได้นะครับ นี่ของรางวัลก็ตามนี้สำหรับภารกิจสะสมเยลลี่ก็หมุนวงล้อก็อยู่หน้านี้นะครับ ก็คือใครที่ทำภารกิจสำเร็จเนี่ย ก็จะได้หมุนวงล้อเพื่อลุ้นของนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของระบบนี่ครับ นี่กองเชียร์ที่ผมพูดนะครับ เป็นระบบใหม่เลยนะครับ ที่เข้า OvenBreak นะครับ ก็ถามว่าระบบกองเชียร์คุกกี้คืออะไรในตามความเข้าใจของผมนะ ก็คือเป็นการอัปเกรดอะครับ อย่างสมมติ คู่นี้ครับคุกกี้ผู้กล้าหาญกับสาวผู้ร่าเริงเนี่ย ถ้าเราอัปเกรดเนี่ย ความสามารถก็คือพลังงานเริ่มต้นก็คือมันก็จะให้พลังงานเริ่มต้น ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าถ้าอัปเกรดเนี่ยจะเสียค่าอัปเกรดไหมซึ่งผมลองดูแล้วเนี่ยตังค์มันก็ไม่ลดนะ เดี๋ยวผมลองอัพอีกรอบนึง เพราะว่าผมอัพเป็นเวล2แล้วไง ลองอัพเป็นเวล3ดิ ผมว่าน่าจะอัพฟรีนะ เพราะว่า ผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย ตังค์มันไม่ลดเลยอะนะครับ ตังค์มันไม่ลดอะนะครับ เนี่ยเหมือนมันอัปเกรดไปเรื่อยๆอะนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยก็เพื่อนๆก็เข้ามาสามารถมาอัพกันได้เนี่ยครับ กองเชียร์ผู้กล้าเพื่อนเก่านี่ครับ ก็มาอัพได้นะครับ ในเมนูกองเชียร์คุกกี้นะครับ ยิ่งอัพยิ่งดีนะ มันจะทำให้เราแบบ อะไรได้ดีอ่ะ นะครับ ตามนี้เลยก็เข้าไปอัพกันได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ระบบที่เพิ่งเข้า OvenBreak นะ ซึ่งที่จริงภาค Cookie Run ภาคเก่าที่เราเคยเล่นอ่ะ ก็มีนะสำหรับโบนัสคู่ผสมนะครับ อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ อยู่นี่นะครับ นี่ก็สามารถสะสม ได้ทั้งหมด 7 เซตนะครับ ก็คือเราต้องการใครเซตไหนที่เราใช้บ่อยๆอ่ะเราก็สามารถนั้นได้นะครับ นี่เราก็เลือกคุกกี้เลยครับ ว่าผัดแรกจะเอาคุกกี้อะไรนะครับอ่ะสมมติผมเอา นี่ครับ ตัว โกโก้แล้วก็กดบันทึกครับ นี่บันทึกเรียบร้อย ส่วนวิ่งผัด เราจะใช้ตัวไหนอย่างเซตนี้ผมใช้ตัวโยคะก็กดบันทึกไปครับ นี่ตามนี้เลย ส่วนสมบัติก็ผมใช้3ชิ้นนี้เลยครับ ก็บันทึกไปครับ นี่บันทึกไป นี่แล้วก็กดบันทึกนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของสัตว์เลี้ยงผมก็ต้องใช้ของมันอยู่แล้วครับตัวอะไรนะ นี่แฮมจิมาร์ชเมลโล่ใช่ปะ นี่แล้วก็บันทึกเรียบร้อยครับพอบันทึกเสร็จครบปุ๊บ เราก็สามารถกดใช้นี่ครับเหมือนยังไงอะเหมือนภาคเก่าที่เราเคยเล่นอะถามว่าระบบนี้ดีไหมดีนะเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องไปเลือกคุกกี้หน้าเมนูเนี้ยให้เสียเวลาเราแค่มากดตรง โบนัสคู่ผสมเนี่ยครับแล้วก็กดใช้แค่นี้ครับคือมันจัดให้มาให้เรียบร้อยเลยอ่ะมันสะดวกดีไง แล้วก็สามารถกรอกชื่อคู่ผสมได้นะครับรู้สึกว่ามันสามารถตั้งชื่อได้นะ อ่ะลองตั้งชื่อดิ นี่กรอกชื่อคู่ผสมได้ครับกรุณากรอกชื่อคู่ผสมหมายเลข1แล้วไปมันกับ Cookie Run กันต่อเลยอ่ะสมมติผมตั้งชื่อผมดิ เอกรัตน์นะครับภาษาอังกฤษ ยืนยัน นี่ก็จะตั้งคู่ผสมได้นะครับต้องการบันทึกหรือไม่อ่ะกดใช้ไป นี่ครับเราสามารถตั้งชื่อคู่ผสมได้ไม่เหมือนภาคเก่านะภาคเก่าที่เราเล่นอ่ะมันตั้งไม่ได้นะครับแต่ภาค OvenBreak เนี่ยมันตั้งได้นะครับอ่ะสมมติคู่ที่2อ่ะผมใส่อะไรดี เอานี่แล้วนะครับ นี่คุกกี้สมุนไพรนะครับ วิ่งผัดเป็น โยคะนะครับ สมบัติก็เหมือนเดิมครับเพราะว่า3ชิ้นนี้ผมจะใช้บ่อยมากเลยนะครับ ชิ้นที่2ก็ อันนี้ไปครับ แล้วก็ชิ้นที่3เอาเดี๋ยวทำไมมันไม่บันทึกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นึงนะ อ่ะได้แล้วนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ ต้องเป็นของมันอยู่แล้วครับสำหรับอันนี้นะครับ อ่ะบันทึกเรียบร้อยแล้วกดออกเลยนี่ครับอย่างอ่ะผมจะยกตัวอย่างสมมติตอนนี้ผมใช้เซตนี้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับก็เข้ามาที่โบนัสคู่ผสมเลยแล้วกดใช้ตรงนี้ครับ นี่พอกดออกนี่ก็จะกลับมาหน้าก็มันก็จะเลือกให้เราอัตโนมัติเลยนะที่เราเคยจัดไว้นะครับคือเหมือนภาคเก่าที่เราเล่นแล้วแหละแต่ต่างตรงที่คือภาค OvenBreak อ่ะมันสามารถตั้งชื่อคู่ผสมได้แต่ภาคเก่ามันตั้งไม่ได้นะครับ นี่ก็สะดวกดีนะสามารถจัดเซตได้สูงสุด7เซตแต่ภาคเก่าอ่ะมันจัดสูงสุดได้10เซตนะครับ7เซตก็ยังดีก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับอ่ะถ้าถามว่าเราสามารถลบได้ไหมที่จริงมันสามารถลบได้นะนี่ต้องการ reset หรือไม่นะครับ อ่ะกด reset นี่ก็จะหายไปเลยครับก็คือถ้าเราต้องการลบก็กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มีระบบใหม่อีกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นระบบกองเชียร์ก็อธิบายไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปิด หีบฟรีแป๊บหนึ่ง2กล่อง โอ้ได้ชีสเค้กครับ โอ้ได้เชียร์ลีดเดอร์ อ่ะเดี๋ยวขอดูอย่างอื่นก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า สำหรับหน้าเมนูเนาะเอ้ยหน้าเมนูนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ อ่ะคงไม่มีอะไรดูร้านค้าดิ ร้านค้าก็เหมือนเดิมนะครับร้านค้า กุญแจฟรีผมก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรแล้วแหละอ่ะเลือกเอาก็ผมลืมไปครับ ล็อกอินประจำวันอยู่ตรงนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นระบบใหม่ที่เข้าเซิร์ฟเข้า OvenBreak เหมือนกันนะครับนี่วันที่1ก็จะได้10,000เหรียญรางวัลที่2เป็นตั๋วขึ้นจากหลุมนะครับ วันที่3ได้100เพชรนะครับวันที่4ได้เป็น 10,000 เหรียญนะครับวันที่5ได้เป็นกุญแจสุ่มสัตว์เลี้ยงนะเพราะว่ามันขึ้นเป็นรูปไข่เนี่ยตามเนี้ยแล้วก็โดยเฉพาะรางวัลสุดท้ายครับวันที่11โอ้โหแจกกุญแจสตรอเบอรี่วิปครีม1ดอกแล้วก็คริสตัล300เหรียญ30,000โอ้โหรางวัลเด็ดจริงๆคืออย่าพลาดสักวันอ่ะเราต้องล็อกอินทุกวันอ่ะนะครับ อ่ะระบบใหม่ก็คงมีเท่านี้แหละนะครับก็ถ้าผมรีวิวขัดตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับ patch อัปเดตใหม่ในครั้งนี้นะครับอ่ะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ